ดีนะ อุ้ยเรียบร้อยงั้นไง เฮ้ยก้อนเหรอ เขาบอกโอ้โห อุ้ยเรียบร้อยแล้วไม่เล็กนะไม่เล็กไม่ใหญ่ มันจะได้อยู่ อุ้ย แต่ขยับมือก่อน อุ้ยนั่นไงเรียบร้อย อุ้ยออกมาป่ะ เรียบร้อย ไม่เลิกนะตามมา โอ้ย นั่นนั่นนั่น โดนเขาให้น้ำเช้ามาแล้วน้ำ อุ้ยระวังระวัง ระวังใหญ่เลย
แท็กหน่อยแท็กหน่อย
เกินห้าแล้วเกินห้า
เกินเกินห้าโลแล้ว
เนี่ย
ใช้เล็บล็อบสเตอร์ครับ
สีอะไรครับ
สีดำ
สีดำไม่มีก็ต้องหามาใช้กันแล้วนะครับนี่ดูปลา ปลาดำสนาม โอ้ยนะ
คุยระหว่างคุยสายอยู่สปอนเซอร์แจกสามร้อยครับ
นั่นเอานะเอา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 
เอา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 เลยเอา
ได้ค่าข้าวแล้ว
อ้าวนี่ไง
งั้นผมว่างก่อนนะ
เอางานงอกแล้วโอ้โหจะกัดโชยเนี่ยโอ้ย น้าคุยกับผมทีไรมันกัดทุกทีเลยนะ ผมโทรโทรไปหาแกทีไรแบบปลากัดทุกที
ปากกาทุกครั้งใช่ไหม
แกตกคนเดียวได้โทรผมโทรไปทีไรปลากัดโชว์ผมทุกทีเลยเออ พอเราไปด้วยนะเงียบกิ๊บ
อุ้ยแม่งตามมา
เฮ้ย โอ้ย
แม่งพุ่งมาเลย <laughs> แม่งไม่กัด ใหญ่ด้วย
โอ้ย
ไม่กัดนะ เกือบเสียตังค์แล้วไงล่ะ
ใหญ่จริงวะ
แม่งพุ่งมาปุ๊บเลย
ไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยวมันก็เข้า
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็เข้านะเดี๋ยวมันก็เข้า
ไอ้มุดดินอยู่
ไม่ได้มองไง
ใช่ คือลิศเห็นตอนยกเหยื่อ
โอ้
มันมันคือว่ามันมีพายน้ำอยู่ข้างใต้อะเห็นอยู่
โอ้ ว่าแล้ว
เห็นได้ไหม
ห้า กระพงไซส์ห้านะน้าเขาแบบ เล่นแบบโอ้โห เหมือนไม่ง่ายเองนะแกเล่นนะ
ใช่
เหมือนไม่มีอะไรเลย เหมือนปลาไซโลเนี่ยแกเล่นไซปลาอู้มายันนี่เลย
อุ้ย แม่งตามยันนี่เลย
เอ้ยแล้วมันไม่เอาจ้า
เจ็บปากอยู่อะ
คนละตัวแล้วนะ
ฮะ
โอ้ยตุ้ม ชอบกัดตรงนั้นด้วยนะ มาทีไรก็อยู่ประมาณ รูนี่แหละ เข้าไปลึกๆหน่อยมันชอบกัดข้างใน <laughs> ว้าวโอ้ยติดก่อน
เอา
นั่นไอ้ไม้นี่อีกแล้ว ติดทุกคนไม้เนี่ย เอารูนี่นะยัดรูนะปึ๊บ อยู่รูนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวจะทำตัวก่อน ปุ้ง เนี่ยไม่กัดวะ
เฮ้ย
นั่นบุ๋ย
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่
อันนี้ไป เอ๊ะยังมาบุ๋ยนี่อีก กัดเลยจะบุ๋ยทำไม
<laughs> ปลาบุยสามตัวเลยผมเนี่ย
อะไรวะ บุ๋ยทำไมกัดเลย อุ้ย อุ้ย ไม่โดน
ตัวเล็กตัวเล็ก ตามยันนี่เลยเท่
อะไรวะ
รู้ว่าใหญ่
ขึ้นมาเลยเลยนะตามมา
ได้ กัดจึ๋ง
อุ้ยโดน
เหี้ยดูดเลย
นั่นนั่นนั่น โดนเข้าให้น้ำเช้ามาแล้วน้ำเช้าอุ้ย
โลไฟอยู่โลไฟอยู่ สวัสดีน้ำเช้า แม่งกัดจม
อย่าจมอ่ะ
กัดเดือดจม
เหรอ โอ้ย สวยอยู่ ได้รอดแล้วน้ำเช้า
โอ้ย จอดแล้ว นี่สนามชัย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว อย่างนั้นก็รอดแล้วนับหนึ่ง
นับหนึ่งนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
เอาใหม่ ใหม่ โอเคเอออย่างนี้ชัดหน่อย เมื่อกี้กล้องมัว
ไฟนี้ไม่มีตายหรอก
อืมปล่อยเลย
แข็งแรง
ไป
นับหนึ่ง เป็นแก่นับหนึ่ง
อืม มันแรงนะ
ข้างในข้างใน
เสียงอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนเสียงอยู่ข้างใน
เสียงป๊วบเลย นะวนดีกว่า นะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมวนหัวเรือให้ใหม่
ได้
สู้น้ำไม่ไหว ตีขวาจะได้ตีง่ายกว่า หุย วัดนะ โอ้ไม่อยู่
ไม้เดียวเลย
ไม่เดียว เราจะบอกเจอคนหัวเรือให้ใหม่อีก โอ้อืม เนาะ
ไม่ติดไม่เลิกเอาง่าย
ไม่ตีได้เลยเอาเลย ยังอยู่อยู่นี่แหละเอา นั่นไงไม่โดนเยอะตรงตัวด้วย บอกแล้วอยู่ตรงนี้ เอาเอาเดี๋ยวมันก็เอา วันนั้นตีกับบางดอนก็ต้นติดอ่ะ
จนติดแต่ถึงเลิก
เออจะติดเลยเอาเลย
เน้นแต้มเน้นแต้ม
หรือเปล่า เฮ้ยตามตาม
อืม
อยู่จริงด้วย เฮ้ยทำไมไม่เอาวะ หุ้ยวัด ไม่ถึงตัวไม่เอาเลยนะ
ใช่ถึงตัวมันซุบเลย ใช่ เอายางรวมๆกันนะ
กึ่ง กึ่งบล็อกเองอะ
ปูนบัตเตอร์
เอาพวกหุ้ย ไม่โดนพี่เอ้ยอะไรวะ กัดอะไรเนี่ย
มันกัดโหดจังวะตัวนี้
เฮ้ยกัดโหดว่ะ เรียบร้อย วันนี้อืมต้องต้อง
อุ้ยหลุด
เอา โอ้ย
เบ็ดไม่เปิด มันกัดอะไรของมันวะ
เต็มเต็มดอกเลยนะเนี่ย
ส่งเลยนะ
โอ้โหดูดูไปขึ้นที่เดิม เนี่ยเฮ้ยมันเอาแล้วเว้ยมันเอาแล้วเว้ย เฮ้ย เอาตายแล้วมันไงกะเอาแล้วมันหิวแล้ว
ใช่
เรียบร้อย
คาย
เอ้าใครอ่ะ
เออ
โอ้ กัดขนาดนี้ใครเหรอ
อะไรของมันวะเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวต้องโดนต้องตายด้วยเซเลบ
โอ้ อืม โอ้
โอ้ย
อืม น่าพุ่งออกมามากเลยนะ
น่ากัด
อยู่ไปแปะขยะไว้นะเออ อยู่แปะขยะนี่เปล่า สวย หุ้ยไงเรียบร้อย สวย หุ้ยไงเรียบร้อย โอ้ยออกปะวะ ออกปะนะออกเปล่า ออกเปล่า โอ้ใหญ่ด้วยเฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 
ออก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 
ถอย
ถอยถอยนะถอยนะถอยนะ
ถอยนะ
เป็น
เฮ้ยเป็ดว่าแล้วอยู่จริงด้วย ดับเครื่องเลยนะดับเครื่องเลยนะ
ครับดับเครื่องเลยออกแล้ว
ดับเครื่องนะ เฮ้ยใหญ่ด้วยมา ไม่ได้ไม่ได้เอาแน่นะ โอ้ย ใหญ่จริง แล้วไซส์ใหญ่มันอยู่นี่ ไม่น่ากัดชิบหายอ่ะ
ใหญ่ใหญ่
อุ้ยโอ้ย ทะลุเปล่า อุ้ย
สี่ห้าโลอยู่
อืม เอ้ยบอกแล้ว ใครบอกทางนี้ไม่มีปลา ที่มันเคยมีมันต้องมี นะ โอ้ย
น่าจะเกินห้าแล้ว
เกินห้าแล้วเกินเกินห้าแล้วดูทรงแล้ว
ดูไซส์แล้ว
อุ้ยระวังระวัง
โอ้โหใหญ่ใหญ่
ระวัง ไอ้ไอ้
แท็กหน่อยแท็กหน่อย
yes เอ้ อุ้ย
โอ้
เกินห้าแล้วเกินห้าเอานี่ออก
เออเกินห้าโลแล้ว ตายละ นี่มันหกเจ็ดโลแล้วเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
ผู้ใหญ่อยู่นะเนี่ย
ใหญ่
แหมไม่มี
เจ็ดเจ็ดได้
จับเลยครับนะ
จับเลยใช่ไหม อืมวุ่นวายกันเลยทีเดียว
สุนไว้เลยทีเดียว
นาใช้เหยื่ออะไรครับ
เซเลบล็อบเตอร์ครับ
สีอะไรครับ
สีดำ
สีดำไม่มีก็ต้องหามาใช้กันแล้วนะครับนี่ดูปลา
อ๋อ
ปลาดำสนามชัยอีกแล้ว
ปลาดำสนามชัย
ตกง่ายเนาะ
อืม ฮะ ผู้แข็งแรงเลยอ่ะ
แข็งแรงวะ
แข็งแรงสียังไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ ถ้าสีเปลี่ยนส่วนมากอุ้ย
อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยรอด
ไปแล้ว
โอ้ยชนพร้อมอีกที
เฮ้ยอย่า
yes
สองแต้มแล้ว
โอ้ น่าอยู่ที่สุดแล้วตรงนี้นะ เนี่ย ข้างขยะเนี่ย แล้วมันก็ต้องพุ่งออกมาแล้ว <laughs> ก่อนไม้นอนนี้ยังไงก็ต้องมีนะ แล้วนะลงอย่างเดียว อุ้ย แม่งกินปลา
ปี้กัน
ฮะ
มันปี้กัน
อะไรเฮ้ย สาย ฮะ
มันปี้กัน
อะไรเฮ้ย สายวิ่งฮะอุ้ย หางขาด
แม่งไม่กลัวตัวเงินทองจริงอ่ะ
ไม่กลัวมันอยู่ด้วยกัน
พี่ก็ปึ้งแล้วก็แม่ลิฟต์มองไม่เห็น
มันวิ่งมันวิ่งแล้วนะ
สายวิ่งนะ
เออ สายวิ่งแล้ว อืมแน่นๆเลย เอาอีกพวกวะมันเอาต้องเอามันอยู่นี่แหละ โอ้แต่มันกัดโดนหางขาดไปแล้ว
อืมกัดโดนหาง
เฮ้ยกัดโดน
ก็วัดว่าวอ่ะ
อะไรวะ
อืม
สายวิ่งไงเห็นสายวิ่งแล้วแหละเมื่อกี้
มันไม่โดนมันไม่โดนตัวเลย
เอาเอา เอาแบบเนียนๆง่ายไงไม่โดนให้ตัวเล็กว่ะ เล็กหรือใหญ่เนาะ
เหมือนเล็กเหมือนเล็ก กัดเหยื่อบินเลย
ว้า
ประมาณสองโลได้มั้งเห็นหางอยู่
เนี่ย ไอ้ที่ดูนี่เล็กเหรอใช่เหรอ อะไรวะ ทำไมไม่กัดให้โดนไปเลย
กัดรอบแรกก็โดน แต่กัดรอบนี้เหยื่อลอย
อย่าลอย
<laughs> กัดเหยื่อลอย
เกี่ยวกระเด็นเลยใช่ไหม
อืม
อะไรวะ
ต้องออกไปอีกนิดนึง
เดี๋ยวนะ
หน่อยครับประมาณ
เฮ้ยเรียบร้อย เฮ้ยเรียบร้อยแล้วไม่เล็กนะโอ้ยเล็กเล็กใหญ่ กูใช้ได้อยู่ อุ้ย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  ใช้ได้อยู่
ลายคอยเลย
ใช้ได้อยู่เอาจนได้เอาจนได้
อืม
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
สามอยู่สองสามไอ้สอง
สอง
อุ้ยใช้ได้
สองอยู่
โอ้ย กว่าจะได้เนาะ
อ๋อ กว่าจะกว่าจะกว่าจะอยู่นะ
เออกว่าจะอยู่เนาะคิดนะ
ไอ้ทิศนะ กว่าจะอยู่นะ
โอ้
เขาพลาดแล้ว
อึ๊บ
กว่าจะอยู่ปักนะ
เริ่มเริ่มโตแล้วเริ่มโตแล้ว
ปากคอกปากคอก
ประมาณ ประมาณกลางปีเนี้ยพวกนี้ก็จะได้ไซส์สามไซส์สี่แล้วนะ โอเค โอเคจะได้ เต็มลำ
นับสาม แรงดีแรงดี
เรามีคิงคุมเรามีคิงคุม
อ่า นับสาม โอ้โห
แรงดีว่ะไป เอาเอา โอ้โห
อะไรกันเนี่ย
แต้มที่เท่าไหร่เนี่ย
สามแต้มแล้วครับ
โอ้โห
เอาจนได้
อุ้ยเรียบร้อยเฮ้ยยา
อุ้ย แม่งออกมาคาบ
มาจากไหน
แค่มาจากไหนไม่รู้อุ้ยไง
บุยบุยมีบุยเด้อ เย็บเย็บเออ เฮ้ย มาเก็บแต้มเก็บแต้ม ไม่ใหญ่ก็เก็บแต้มวะตอนเนี้ย
เล็กกว่า
เล็กกว่า <laughs> เล็กกว่า
เห็นลายเลย
เล็กกว่าไอ้ตัว
มันคาบ มันคาบเหยื่อแล้ว
เล็กกว่าไอ้ตัวเมื่อกี้ใช่ไหม
เล็กกว่า
โอ้โห มีรูครับ
โอ้วิ่งออกไปแล้ว
ฮะ อุ้ย
ต้องวิ่งออกไปเลยอ่ะเนี่ยฟองฟอดเลย
อะไรเนี่ย อุ้ย อ่า อุ้ยเรียบร้อยงั้นไง เฮ้ย
ช่อน
ท่อนเหรอ
ไม่โด
อุ้ย โอ้โหตัวเล็กว่ะตัวใหญ่ไปไหนวะ โอ้นะ โอ้เอ้า
เอ้า
ไอ้เหี้ย ไปไหนอะ โอ้ โอ้ยคันละวะเอาล่างมา นี่ ทะลุสวิงกันเลยทีเดียว ใหญ่จัด ไหนอะได้ยังวะเออยัง
เนี่ย
โอ้ย เอา โอ้โหใหญ่จนทะลุสวิงอะ
สั้นซะด้วย
อืม
สงสัยตัวเล็กตัวนี้มันอุ้ย
เฮ้ย
short body ด้วย
รับบอดี้เหรอ
จริงด้วย short body จริงๆเลย
สั่นปิ๊กเลย ตัวเล็กนี่นะ อืมตัวเล็กต้องมีตัวใหญ่ โอเค เอา
ไป แม่ มีตัวไหมมีตัวนะมีตัว
ไม่เอามาดูด ไม้เดียว มันมีเชื้อมันอะนะใช่ปะ
ใช่
มันมีเชื้อมัน
มันชะโดที่มองว่ามันน่าจะได้กลิ่นอะ
เออ
แบบเออ
ไปกินตัวอื่นนะ
ใช่ตัวคือว่าตรงนี้มันมันเคยมีรังนะมันมันเคยมีชะโดเข้ามานะ
อ่า หูดีว่างั้น
ต้มต้มเลยแหละ
โอ้โหโคตรหน้ามือเลยวะ โอ้ย เหมือนมีตัวขยับแล้วนะ ฮะกินน้ำหรือตัวขยับ อืม ต้ม อืม ไม่มีมาก มันเป็นปากทางว่ามันน่ามีมั้ง
ต้องขยี้
โอ้ อุ้ยนั่นไงมีจริง อุ้ยนั่นไงมีจริงเว้ยเฮ้ย เอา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  เอาเฮ้ย
อุ้ยหลุด
หลุดเอ้ยเยอะด้วย
เย้ย เย้ย ไม่ลิกำลังจะวัดซ้ำมันย้อน
เออ
ไป
อ้าย อุ้ย เยอะอยู่นี่จริงเว้ย
บอกแล้วอยู่นี่จริง
เฮ้ย
ไม่โดนนี่
อืมเด็ดเด็ด อันนี้
โอ้โหแม่นๆหน่อยก็ไม่ได้
ไม่โดนเลยอ่ะ
ไม่โดนเลย
ไม่โดนเลยอ่ะ ใหญ่ปะ
ไม่อะสามโลได้
มองไม่เห็น เอาไหนดีวะ ตัดแล้วออกเลยเหรอ อุ้ย
ไม่ใช่
อุ้ยเรียบร้อยดอกนี้
อุ้ยอยู่อีก
ไม่อยู่ เน่าอูเร็วไปนิดนึง เอาอีกเปล่าวะวนไปนู่นแล้วนู่นขึ้นวนไปนู่น
เร็วไปหน่อย
เร็วไปนิดนึงนะ <laughs> นึกว่าน่าจะส่งหน่อย
อืม
เร็วมากเลย เอาปะวะนู่นนู่นนู่นไปอยู่นู่นแล้วนะ
ตกใจเลย
จบทริปแล้วครับผม โอ้โห เย็นฝนมาแล้วฝนเริ่มมาแล้วอันนี้เดือด
เดือด เดือดจัดเลย
<laughs> นาได้กี่แต้มนะ สี่แต้มหลุดไปสอง
สี่
มาก็ต่อกี่แต้ม หกแต้มโอ้โห
หกโอ้ย
ทั้งหมด
ทั้งหมด
สิบ
สิบกว่าครั้ง
โลสิบใช่ใช่
อ๋อรวมรวมแล้วสิบโล
ใช่ทั้งหมดสิบโลนะครับ
รวมสิบโล
รวมแล้วสิบโลโอเคโอ้ยเยี่ยม โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะไปเจอกันที่ไหนอีก โอเคครับไปครับ